หลังจากที่พวกเราใช้ชีวิตกันที่เมืองโบราณลี่เจียงมาเป็นเวลาสามอาทิตย์กว่าๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจากลาเมืองโบราณลี่เจียง และออกเดินทางมุ่งหน้าไปต่อกันที่แชงกรีล่า ดินแดนสวรรค์แห่งสุดท้ายบนพื้นพิภพ เป็นดินแดนที่เพื่อนๆหลายๆคนอยากจะไปสัมผัส แล้ววันนี้บีจะพาเพื่อนๆทุกคนไป ทั้งสองข้างทางมันช่างเป็นวิวที่วิเศษมาก คนไทยอย่างบีถึงกับต้องร้องเสียงหลงกันตลอดทาง บีเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆทุกคนได้มาเห็นดินแดนแห่งนี้ด้วยตาของตัวเองแล้วล่ะก็ ทุกคนก็จะต้องร้องเสียงหลงเหมือนบีนั่นแหละ ทุกคนคะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเตรียมตัวที่จะออกจากเมืองโบราณลี่เจียงกันแล้วนะคะ
拜拜，走了，走了。
แล้วพวกเราก็ปั่นจักรยานมาถึงที่รถแล้วนะคะ เหนื่อยอะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ ทุกคนคะ แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะเติมน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็ล้างรถด้วย ที่นี่นะคะทุกคน ก็ถ้าเราเติมน้ำมันนะคะ เขาก็จะล้างรถให้ฟรีนะคะ ต้องเติมครบหนึ่งร้อยห้าสิบหยวนขึ้นไปนะคะ แต่เราก็เติมถึงนะคะ เราเติมไปสองร้อยกว่าหยวนนะคะ ก็เลยล้างรถฟรี หลังจากที่เราล้างเสร็จนะคะ ก็จะมีพี่เขามาเช็ดให้อีกรอบนึงนะคะ
后到达丽江收费站。
ก็จะต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ แล้วก็เราก็กำลังจะขึ้นทางด่วนกันค่ะ
你好，这个高速是是可以奔香格里拉是吧？
啊，可以，呃，右手边，嗯，匝道去大理。
前方进入匝道，
ทุกคนคะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังมุ่งแดดแรงมากเลยอ่ะ
上坡，黄G 五六幺幺，大丽高速方向。
เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่แชงกรีล่านะคะ หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าชางเก๋อหลี่ล่านะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ这里太阳厉害很大很亮。ระหว่างทางไปแชงกรีล่าเราก็จะเห็นภูเขาหิมะตลอดทั้งทางเลย ด้านขวามือเนี่ยคือเมืองลี่เจียง แต่ที่เราจากมาเมื่อกี้คือเมืองโบราณลี่เจียง ทุกคนคะแล้วจากลี่เจียงนะคะไปที่แชงกรีล่านะคะก็ใช้ระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบ
前方
กิโลเมตรนะคะแล้วแชงกรีล่านะคะก็ เอ่อ
匝道
คือนครระดับมณฑลนะคะอยู่ในจังหวัดปกครองตนเอง ชนชาติทิเบต ตีชิ่งนะคะและเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปที่นั่นกัน สวยงามมากเลยนะคะทุกคนวิวคือดีใช่ปะ วิวคือดีมาก แต่มีสายไฟด้วย ว้าว แสงสวยนะคะ โอ้ยทุกคนคือวิวดี ทุกคนดูตรงนู้นสิ นี่ ว้าวทุกคนวิวดีใช่ปะ ทุกคนใกล้เข้าไปเรื่อยๆยิ่งสวยนะเนี่ยทุกคน แสงแบบว่าสีส้มมากนะคะเพื่อนๆที่นี่คือบอกเลยว่าพระอาทิตย์ใหญ่มากพระอาทิตย์รุนแรงมากรุนแรงมากจริงๆนะคะทุกคนแบบพังแน่นอนอ่ะหน้า <laughs> ลายซีเต้าเห็นไหมคะตรงประตูตรงตรงอุโมงค์อ่ะก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่นะคะทุกคน เมืองจีนนี่นะคะ ภูเขาสูงใหญ่นะคะ ทุกคนดูสิเอายังไงดีเอาเอาวิวน้อยๆหรือเอาวิวเยอะๆเยอะไปเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อไหมอ่ะ โอ้ยทุกคนดูสิ ว้าว
太漂亮了。
时间刚刚好ทุกคนยังไงเนี่ย นึกถึงตอนตัดปวดหัวแน่เลยนะคะคือจะเลือกเอาอันไหนให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เอาอันนี้แหละอันนี้ต้องอยู่หนึ่งในนั้น ว้าทุกคน 可以直播吗 <laughs> ว้าว很好เลย คนคะเดินทางท่องเที่ยวเส้นทางภูเขาเนี่ยนะคะก็จะ เป็นอุโมงค์ตลอดเลยนะคะโผล่อุโมงค์ เข้าอีกอุโมงค์หนึ่งนะคะนี่ยังหาสัญญาณไม่ได้เลยนะคะบีจะไลฟ์เนี่ยหาสัญญาณไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ
即将进入土关村隧道。
อีกห้าสิบห้ากิโลเมตรนะคะทุกคนก็จะถึงแชงกรีล่าแล้ว เหมือนพวกเราจะถึงแล้วนะคะกำลังจะออกจากทางด่วนจะเหมือนพวกเราจะถึงแชงกรีล่ากันแล้วนะคะ มาถึงตอนดึกนะคะ
性价比一百一十二元，
一百，
一十二，微信吗？
对。
正在支付，请稍后。
ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ลงจากทางด่วนแล้วใช่ไหมคะก็ถึงแชงกรีล่าแล้วนะคะแต่ว่าอยู่บริเวณรอบๆนะคะยังต้องใช้ระยะทางอีกจากออกทางด่วนมานะคะยังต้องใช้อีกระยะทางอีกห้ากิโลเมตรนะคะจนจะถึง ที่ที่เราจะไปนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ค่าทางด่วนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หยวนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในตัวเมืองแชงกรีล่านะคะเพื่อนๆ ใกล้ถึงแล้ว ตูเคอร์จุงกู่เฉิงนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ นอนกันที่ ตูเคอร์จุงนะคะ เวลามืดๆก็ดู ดูน่ากลัวนะคะ <laughs> น่ากลัวมากเลยนะคะ ทางเล็กนะคะทุกคนก็ต้องถ้ามีรถสวนมาก็ต้องอีกฝ่ายก็ต้องหลบให้อีกฝ่ายหนึ่งไปนะคะ ถนนเล็กแล้วก็รถจอดเต็มนะคะ <laughs> เล็กแล้วยังมีรถจอดข้างๆด้วยนะคะ ทุกคนคะ แล้วเราก็กำลังหาที่จอดรถนะคะ เราก็หาที่จอดรถนะคะจาก แอปพลิเคชันแผนที่ของจีนนะคะ ก็ตามเขาไปนะคะ เขาบอกให้ไปก็ไปนะคะ ไปแล้วก็ไม่เจอนะคะเพื่อนๆ นี่งมมาหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ไปแล้วก็ไม่เจอนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็หวังว่าเราจะได้ไปเจอ ที่จอดรถเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับคืนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ที่จอดรถกันแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ได้ที่จอดรถสักทีนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ข้างๆนะคะ ก็มีห้องน้ำที่สะอาดมากๆนะคะ แล้วก็ข้างในห้องน้ำเนี่ยมีหนวนชีเอ้ยมีฮีเตอร์ด้วยนะคะ ก็คือไม่หนาวนะคะเพื่อนๆ ทุกคนคะ แล้วตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ ตอนเย็นนี้นะคะ หิวมากเลยนะคะ แล้วเราก็กำลังออกไปหาอะไรทานกันก่อนนอนนะคะ แล้วนี่ก็คือร้านที่เราจะมากินนะคะเพื่อนๆเราจะมากินหมาล่าทั่งกัน ก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นไส้กรอกเนาะ ชั้นบนนะคะ ก็จะมี หลากหลายนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นพวกประเภทเส้นนะคะ สามสิบหก หยวนแปดเหมานะคะ ก็อีจินก็อยู่ที่ครึ่งกิโลกรัมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าหมาล่าทั่งนะ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแบบเบาๆแล้วนะ ทุกคนคะ แล้วตอนนี้เราก็ทานข้าวนะคะ แล้วก็เข้าห้องน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ที่จอดรถตรงในเมืองแชงกรีล่านะคะ แล้วสำหรับคืนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ เห็นไหม สามองศานะคะ อุณหภูมิวันนี้นะคะ สามองศา และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ตื่นมาพวกเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน